มีความคืบหน้ากรณีคดียูฟันนะคะตำรวจออกหมายจับแล้วพลโทคนนั้นพร้อมกับเมียในคดียูฟันข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนค่ะโดยมีผู้เสียหายจำนวนมากมายเลยทีเดียวผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตาบอกความคืบหน้ากรณียูฟันสโตบอกว่าศาลอาญาออกหมายจับพลโทอธิวัฒน์สุนปานพลโทอธิวัฒน์สุนปานประธานที่ปรึกษาระหว่างประเทศบริษัทยูฟันสโตและนางจิราพิมลสุนปานข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนผิดพรบผิดพรกกู้ยืมเงินค่ะแล้วก็กรณีนี้สมาชิกยูฟันยังไม่รู้สึกว่าถูกหลอกมีกระบวนการต่อต้านข่าวของตำรวจโดยออกข่าวว่าได้ชดเชยให้ผู้เสียหายแล้วใครไปแจ้งความจะฟ้องกลับและประสานกับตำรวจดำเนินคดีตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามีผู้เสียหายมาแจ้งเนี่ยน้อยมากตำรวจบอกว่าประชาชนต้องมาร้องเรียนนะคะเพราะบริษัทไม่สามารถจ่ายค่าตอบแทนคืนได้ตามข้อกำหนดทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ต้องเร่งประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วก็บอกว่ามีรายงานเพิ่มเติมว่าพลโทอภิวัฒน์เดินทางออกนอกประเทศไปแล้วเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ สิบ เมษายนก่อนที่ตำรวจจะขอศาลอนุมัติออกหมายจับคาดว่าหนีไปอเมริกาเจ้าหน้าที่กำลังเร่งประสานขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนต่อไปเชื่อเถอะรอให้ตายไม่มีทางได้ส่งตัวกลับมาหรอกกี่คนแล้วที่หนีไปต่างประเทศแล้วไม่เคยได้รับกลับมาเลยสักคนยกเว้นลาเกสศักดิ์เสนาซึ่งมาในสภาพกระปกกระเปรี้ยเต็มทีเอาละค่ะไปดูอันดูกันก่อนอันดูน่ารู้เดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
เออพี่เป็นไง
วันนี้พอเปิดงานมาปุ๊บ บนโต๊ะพี่เนี่ยมีเอกสารของกบขเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยดูดิ มีแต่ตารางกับตัวเลข ยิ่งดูก็ยิ่งปวดหัวเนี่ยดูดิ
กำลังงงกับเอกสารอันดูที่ส่งมาจากกบขและกรมบัญชีกลางอยู่ใช่ไหมครับ ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยอธิบายให้ฟัง รับรองนะครับว่า ไม่ยากอย่างที่คิดครับ
อ๋อใช่ช่วยดูให้หน่อยนะ ดูยังไงก็ไม่เข้าใจว่า undo หรือไม่ undo แบบไหนมันจะคุ้มกว่ากัน ไม่เห็นมีตรงไหนเขียนบอกไว้เลยนะ
อืม ได้เลยครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเอกสารที่สมาชิกได้รับคือเอกสารประมาณการมีรายละเอียดการคำนวณเงินกบขเงินรัฐและบำนาญทั้งสองสูตรครับรายละเอียดจะอยู่ในส่วนที่ หนึ่งถึงห้า ซึ่งสมาชิกสามารถศึกษารายละเอียดได้ด้วยตัวเองนะครับ ข้อมูลสรุปสำคัญของเอกสารประมาณการจะอยู่ในส่วนที่ หก ซึ่งเป็นการสรุปแยกให้เห็นสองกรณีครับ กรณีใช้สิทธิ์อันดูจะมีการแจกแจงดังนี้ หนึ่ง บำนาญสูตร สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่คาดว่าจะได้รับเมื่อเกษียณจะเป็นเท่าไหร่ สอง ส่วนต่างบำนาญสูตร สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่คาดว่าจะได้เพิ่มจากบำนาญในสูตรสมาชิกกบขจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ สาม เงินรัฐที่จะไม่ได้รับ ส่วนนี้สมาชิกจะทราบว่าหากไม่อันดูจะได้รับเงินรัฐประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าใช้สิทธิ์อันดูก็จะไม่ได้รับเงินก้อนนี้ สี่ ระยะเวลารอคอย ข้อมูลส่วนนี้กบข.คำนวณประมาณการให้ทราบว่าหากสมาชิกใช้สิทธิ์อันดูเพื่อไปรับบำนาญสูตร สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สมาชิกต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนในการรับบำนาญสูตร สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เพื่อให้บำนาญส่วนที่ได้เพิ่มสะสมรวมกันแล้ว จึงจะเท่ากับเงินรัฐที่ไม่ได้รับ เพราะไปใช้สิทธิ์อันดู สมมติว่าสมาชิกอันดูและได้บำนาญเพิ่มประมาณ ห้าพัน บาท แต่สมาชิกต้องทิ้งเงินรัฐไปประมาณ เก้าแสน บาท เก้าแสน หารด้วย ห้าพัน ก็จะได้ตัวเลข หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็หมายความว่าสมาชิกต้องรับบำนาญสูตรเก่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือ สิบห้า ปี จึงจะทำให้เงิน ห้าพัน บาทที่ได้เพิ่มแต่ละเดือน สะสมรวมกันเป็นยอดเงิน เก้าแสน บาท ที่ไม่รับเพราะใช้สิทธิ์อันดู ซึ่งถ้าสมาชิกเกษียณตอนอายุ หกสิบ ปี ก็แปลว่าสมาชิกจะคุ้มเมื่อสมาชิกอายุ เจ็ดสิบห้า ปีครับ
อืม เข้าใจแล้วล่ะ
ข้อมูลส่วนที่ หก ยังสรุปประมาณการให้ด้วยว่าถ้าสมาชิกไม่ใช้สิทธิ์อันดู คือเป็นสมาชิกกบข.ต่อจนเกษียณจะเป็นอย่างไร หนึ่ง บำนาญสูตรสำหรับสมาชิกกบข.เมื่อเกษียณเป็นเท่าไหร่โดยประมาณ สอง เงินกบข.ที่คาดว่าจะได้รับรวมเป็นเงินรัฐ เงินสะสมของสมาชิก และผลประโยชน์ทั้งหมดที่กบข.บริหารให้ ข้อมูลที่กบข.ส่งให้สมาชิกเป็นข้อมูลที่ทำขึ้นเมื่อตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เป็นการประมาณการภายใต้สมมติฐานสำคัญ สี่ ประการคือ หนึ่ง เงินเดือนขึ้นเท่ากัน ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ สอง เกษียณราชการเมื่ออายุ หกสิบ ปี สาม อัตราออมเพิ่ม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ผลตอบแทนการลงทุนกบข.ในอนาคตเท่ากันทุกปี คือปีละ สี่เปอร์เซ็นต์
อืม แต่เอ๊ะทำไมตัวเลขอัตราเงินเดือนขึ้นกับผลตอบแทนการลงทุนของกบขเนี่ย มันดูน้อยจังนะ
ตัวเลขดังกล่าวเป็นแค่การประมาณการเบื้องต้นนะครับสำหรับประกอบการตัดสินใจ ถ้าสมาชิกคิดว่าเงื่อนไขที่กบข.กำหนดมาไม่สอดคล้องกับข้อมูลส่วนบุคคลที่สมาชิกมีอยู่ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเลขได้เลยครับ หากที่ผ่านมาเงินเดือนสมาชิกขึ้นปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เปลี่ยนตัวเลขจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลตอบแทนการลงทุนนั้นก็อาจมีผันผวนขึ้นลงตามภาวะเศรษฐกิจ สมาชิกก็สามารถเปลี่ยนตัวเลขเป็น สาม สี่ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไปเอกสารที่สมาชิกได้รับเป็นเอกสารประมาณการเท่านั้น ไม่ใช่ยืนยันว่าสมาชิกจะได้รับตัวเลขตามนั้น อาจจะมากขึ้นหรือน้อยลงขึ้นอยู่กับสมมติฐานทั้งสี่ตัวที่ผมได้อธิบายไปแล้วครับ รู้ให้ครบ คิดให้ดีก่อนตัดสินใจครั้งนี้ด้วยตัวคุณเอง ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อันดู ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช กรมบัญชีกลาง และสายด่วนกบข หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า หมดเขต สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ค่ะปีนี้คสช.ขอคุยนะคะบอกว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยคสช.ช่วยดูแลประชาชนจุดบริการคสช.สองร้อยสี่สิบสามแห่งทั่วประเทศที่ผ่านมาคสช.ก็บอกว่าให้บริการประชาชนในช่วงสงกรานต์ไปแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก คนค่ะคสช.นะคะคุณเป็นคนดีมาก <laughs> วันนี้คุณวินไทยก็อธิบายเรื่องการดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนวันนี้ค่ะวันที่สิบห้าเมษายนซึ่งที่กรุงโซลเกาหลีใต้บรรดาญาติมากกว่าร้อยคนค่ะมากกว่าร้อยคนเลยค่ะท่านผู้ชมคะเป็นญาติของผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเรือเฟอร์รี่เซวอนล่มกลางทะเล สิบหก เมษายนปีที่แล้วค่ะปีที่แล้วนี่เองนะคะแล้วก็เรือลำนี้เนี่ยเรือลำนี้เมื่อจมลงไป การที่บรรดาน้ำไป ช่วยเอาบรรดา เด็กๆเล็กๆที่ติดอยู่ในเรือออกมาจากเรือได้เนี่ยทุกครั้งที่ประดาน้ำขึ้นมา มีรายงานจากเกาหลีใต้นะคะสถานีโทรทัศน์อารีรังบอกว่าทุกครั้งที่ประดาน้ำขึ้นมาตัวเขาเปียกแต่ใบหน้าเขาเปียกยิ่งกว่า คือประดาน้ำเนี่ยร้องไห้ทุกครั้งที่ต้องอุ้มเด็กน้อยที่ติดอยู่ในซากเรือเซวอนที่ล่มขึ้นมาเพราะว่าสภาพของเด็กน้อยเหล่านั้นพยายามที่จะเอาตัวรอดอยู่ในสภาพที่พยายามที่จะหนีพยายามที่จะเอาตัวรอดท่านี้เรายังไม่นับเด็กบางคนที่รอดแล้วแล้วไปช่วยเด็กอื่นๆเพื่อนคนอื่นๆแล้วเสียชีวิตวันนี้ค่ะญาติผู้เสียชีวิตขึ้นเรือขนาดใหญ่โยนดอกไม้สู่ทะเลกล่าวไว้อาลัยครบรอบปีแรกของโศกนาฏกรรมวันนี้วันพุธที่เกาหลีใต้ที่โซลท้องฟ้าสดใสทะเลสงบญาติผู้เสียชีวิตขึ้นเรือมุ่งหน้าไปยังบริเวณที่มีทุ่นสีเหลืองขนาดใหญ่ทุ่นนั้นแหละค่ะเป็นจุดที่เรือเฟอร์รี่ล่มเมื่อ สิบหก เมษายนปีที่แล้วผู้เสียชีวิต สามร้อยสี่ รายส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียนมัธยมแล้วคุณครูใหญ่ของเขานี่นะคะหลังจากนั้นก็ผูกคอตายที่ต้นไม้หน้าเรือนพักชั่วคราวค่ะในระหว่างที่เรือบรรทุก เครือญาติของผู้ตายใกล้จุดที่เรือเฟอร์รี่ร่มซึ่งอยู่นอกชายฝั่งเกาะจินโดญาติบางคนโปรยดอกไม้ในทะเลบางคนไม่มีแรงแม้แต่จะโปรยดอกไม้เพราะว่าต้องเสียน้ำตาร้องไห้กับลูกหลานที่ต้องจากไปครอบครัวของเหยื่อที่เสียชีวิตจากเรือเฟอร์รี่ร่มขู่ว่าจะคว่ำบาตรงานรำลึกที่ทางการจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายนจนกว่ารัฐบาลรับปากว่าจะกู้ซากเรือเซวอนที่มีระวางขับน้ำ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า ตันขึ้นจากก้นทะเลปฏิบัติการกู้ซากเรือต้องใช้เงิน หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ สามพันหกร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะก็ตอนนี้ยังมีคือประดาน้ำบอกว่าจำนวนของผู้ที่ไปที่ไปรับเอาน้องๆที่ติดอยู่ในซากเรือทั้งหลายขึ้นมาเนี่ยยังขาดอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วเขาเชื่อกันว่าถ้าเอากู้ซากเรือออกมาได้เนี่ยเอาออกมาเรียบร้อยได้เนี่ยก็น่าจะเจอผู้ที่ยังติดอยู่ในซากเรือนั้นนะคะก็ยังมีเด็กเล็กที่ติดอยู่มาถึงเรื่องของจีนทางการจีนเรียกร้องดาไลลามะผู้นำทางจิตวิญญาณให้หยุดสร้างภาพเกี่ยวกับอนาคตของทิเบตเพราะจีนบอกว่าทิเบตนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีน มีรายงานจากกรุงปักกิ่งค่ะบอกว่าจีนเรียกร้องดาไลลามะผู้นำทางจิตวิญญาณพลัดถิ่นของทิเบตให้หยุดสร้างภาพลวงตาเกี่ยวกับการเจรจาถึงอนาคตของทิเบตและบอกว่าดาไลลามะนั้นเป็นคนที่ไม่จริงใจแล้วก็เที่ยวซุ่มผลักดันให้ทิเบตเป็นเอกราชมากกว่าจะเป็นเขตปกครองของตัวเองนอกจากนี้รัฐบาลจีนก็หวังว่าดาไลลามะจะยุติสิ่งที่เรียกว่าการสร้างภาพมาตลอดหลายปีและเผชิญหน้ากับความจริงสักทีว่าทิเบตเป็นส่วนหนึ่งของเราคือจีนแผ่นดินใหญ่จีนปกครองทิเบตด้วยลักษณะที่เรียกว่ากำปั้นเหล็กตั้งแต่ใช้ทหารเข้าควบคุมเมื่อ สองสี่เก้าสาม ดาไลลามะลี้ภัยทางการเมืองในอินเดียเมื่อ สองห้าศูนย์สอง หลังการลุกฮือต่อต้านการปกครองของจีนในทิเบตไร้ผลอย่างไรก็ตามตัวแทนดาไลลามะเจ้าของรางวัลโนเบลสันติภาพเคยเจรจากับจีนหลายรอบนับตั้งแต่ สองห้าห้าสาม เป็นต้นมาการเจรจาอย่างไม่เป็นทางการต้องหยุดชะงักเนื่องจากมีการผลัดเปลี่ยนผู้นำในจีนและการปราบปรามผู้ไม่ลงรอยกับรัฐบาลในทิเบตค่ะ มาดูเรื่องอินโดนีเซียนะคะใกล้บ้านเราพรรคการเมืองในอินโดนีเซียได้เตรียมเสนอร่างกฎหมายเป็นกฎหมายว่าด้วยการห้ามการบริโภคเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดเพื่อคุ้มครองเยาวชนและปกป้องสุขภาพของประชาชนแต่รัฐมนตรีบางคนบอกว่ากฎหมายนี้มันจะไปกระทบกับการท่องเที่ยวในรายงานของจาการ์ตาอินโดนีเซียบอกว่าพรรคอิสลามสองพรรคเสนอร่างกฎหมายห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดพร้อมระวางโทษจำคุกสองปีถ้าใครฝ่าฝืนเพราะอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรนับถืออิสลามมากที่สุดในโลกไม่เป็นที่แน่ชัดละค่ะสมาชิกรัฐสภาจะให้การสนับสนุนร่างกฎหมายดังกล่าวมากน้อยแค่ไหนแต่รัฐมนตรีบางคนแสดงความวิตกว่าร่างนี้มันจะไปกระทบต่อการท่องเที่ยวสมาชิกพรรคยุติธรรมก้าวหน้าคนหนึ่งอับดุลฮาคิมบอกว่านี่มันไม่ใช่ประเด็นศาสนาไม่ใช่ประเด็นสังคมไม่ใช่ประเด็นการเมืองแต่มันเป็นเรื่องสุขภาพมากกว่าค่ะเป็นการปกป้องเยาวชนร่างกฎหมายนี้มีเป้าหมายห้ามขายห้ามผลิตแจกจ่ายหรือบริโภคเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เกินกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งเครื่องดื่มมึนเมาระดับท้องถิ่นจากไวน์ข้าวซึ่งได้รับความนิยมค่ะเอาละค่ะร่างกฎหมายนี้เมื่อผ่านสภาแล้วต้องให้ประธานาธิบดีโจโควิโดโดโดนั้นลงนามเพื่อบังคับใช้กฎหมายต่อไปค่ะตอนนี้ก็มีการเตรียมการที่จะต่อต้านกันเยอะแยะนะคะเพราะบอกว่าอินโดนีเซียมีประชากร สองร้อยห้าสิบ ล้านคนยอดขายแอลกอฮอล์เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะปิดท้ายกันนะคะมาดูที่ประมวลภาพพิธีอภิเษกสมรสสุดยิ่งใหญ่อย่างสมเกียรติระหว่างเจ้าชายอับดุลมาลิกพระชนสามสิบเอ็ดพรรษาพระราชโอรสองค์สุดท้องในสมเด็จพระราชาธิบดีฮัสซันโบเกียสุลต่านแห่งบรูไนดารุสลามกับนางสาวดายังกูราอับอาตุลอดาวิยาเปงรีรันฮาจิโบเกีย ผู้หญิงคนนี้เป็นหญิงสาวสามัญชนค่ะอายุ ยี่สิบสอง ปีแต่งกันที่พระราชวังนูรูนอิมาในกรุงบันดาเสรีเบกาวันเมืองหลวงของบรูไนเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เมษายนท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติสมาชิกราชวงศ์ประมาณ ห้าพัน คนมีรายงานไปทั่วโลกเลยทีเดียวว่าพิธีกับอภิเษกสมรสนี่ยิ่งใหญ่อลังการข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างเป็นสีทองเครื่องทรงของเจ้าชายอับดุลมาลิกและเจ้าสาวเป็นสีทองประดับด้วยทองคำเพชรพลอยสวยงามอย่างยิ่งรองเท้าที่เจ้าสาวสุดสวยที่แสนจะโชคดีได้สวมใส่ในพิธีอภิเษกสมรสเป็นรองเท้าประดับด้วยเพชร เพชรสุดวิจิตรออกแบบโดยคริสเตียนเลอบูตองดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสค่ะคริสเตียนเลอบูตองค่ะโอ้โหเพชรสุดวิจิตรเลยล่ะค่ะราชวงศ์บรูไนจัดงานเฉลิมฉลองอภิเษกสมรสกับเจ้าชายนี้ สิบเอ็ด วันนะคะเริ่มตั้งแต่ ห้า เมษายนเป็นต้นมาค่ะเจ้าชายอับดุลมาลิกเป็นพระราชโอรสองค์สุดท้องในสมเด็จพระราชาธิบดีฮัสซันโบเกียและพระราชินีซารีฮาซึ่งทำให้เจ้าชายมาลิกเป็นรัชทายาทอันดับที่สองของราชวงศ์บรูไนค่ะอืมแล้วก็พระชายาในเจ้าชายมาลิกสามัญชนคนสวยวัย ยี่สิบสอง ปีอดีตเคยเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ระบบข้อมูลและผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีค่ะ แล้วปิดท้ายกันด้วยคลิปเด็ดดวงเสด็จญาติจากสงกรานต์ที่สีลมนะคะโอ้พี่ๆก้ามปูทั้งหลายหนูนี่รักพี่จริงๆเลยค่ะปีนี้พี่ทำให้สีลมนี้กลายเป็นพื้นที่ที่ดังเป็นระดับโลกของโลกของโลกเลยทีเดียวเจอกันใหม่อีกทีสีลมปีหน้านะจ๊ะช่วงเวลานี้ก็กลับไปยกน้ำหนักกันต่อไปละจ้ะแล้ววันนี้ลากันทีด้วยคลิปนี้พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีหมายข่าวนิวทีวีสวัสดีค่ะ